<laughs>
ไม่เกะไม่กระดิกเลย กระดิก คึมเลย
เออไม่ยิ้มเลย พี่ช่วยแม่ทำงาน พี่ช่วยแม่ทำงาน เก่งเลย ลูกสาวคนโตหนูไม่ได้อะไรเลย <laughs> รีบเลยใช่ไหม เหมือนกันเลย ปอไหนแล้วคะเนี่ย อ๋อ ลูกสาวหนูเป็นพี่ปีนึง
โอลากุคอตี
เนี่ยปสาม <laughs> ไหนสวยไหมลูก ดอกไม้สวย พี่พิมพ์ชอบอันไหน พิมพ์ชอบดอกไม้สวยไหม ดอกกล้วยไม้ก็สวย ดอกไม้สวยไหม พี่พิมพ์จะดูอะไรนะ
ดองข้าวอ่ะโรงงานทิ้งไว้อ่ะ เราก็เลยสั่งไป ถุงใส่ถุงใส่
หึ
ก็เป็น
หาริบบิ้นดำอยู่ไหนหาริบบิ้นดำโบดำ
ก็ต้องไปฝั่งดอกไม้เออ ที่เขาขายหรือเปล่า ริบบิ้นดำ ไม่เห็นแต่ดอกไม้แล้วยังไม่เห็นมีโบ ไม่มีในตลาดนี่ละมั้ง <laughs> เหมือนของพิมพ์เล่นเลยมั้ง หอม ดมหน่อย <laughs> ดมไหม
ใหญ่มาก
<laughs> เอาไปเก็บก่อนไหม ฮะ เออ พวกคุณแพรวชอบซื้อ อันนี้เอาแจ๊